ครับผมผมจิ พี เอส ทู Autoglass เชียงรายนะครับรีวิวติดตั้งกระจกนะครับนอกสถานที่นะครับมาดูเครื่องมือติดตั้งกระจกนะครับสิ่งสำคัญในการติดตั้งกระจกนะครับก็คือร้านของเราก็จะใช้กาวที่มันเป็นของยี่ห้อซิก้ามาตรฐานสากลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น primer ทาขอบในกรณีที่เราขูดกาวออกมานะครับใช้ primer ตัวนี้ในการเก็บขอบในส่วนที่มันชำรุดขูดเข้าถึงตัวสีรถนะครับ ข้อดีของ Sika Primer ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นสีที่มันติดแน่นแล้วก็ทนที่สุดนะครับในบรรดาแบรนด์ต่างๆในท้องท้องตลาดนะครับส่วนมากร้านส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นมีจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์จีนบ้างหรือสีธรรมดานะครับสีพวกนั้นจะไม่ทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Sika Activator นะครับก็จะเป็นตัวสารที่กระตุ้นกาวให้ติดกับขอบเซรามิกเวลาเรายิงกาวที่ขอบกระจกนะครับถ้าถึงแม้ว่าเราใช้กาวยี่ห้อดีแต่ว่า ไม่มีตัวน้ำยากระตุ้นนะครับกาวมันก็จะ ไม่ติดขอบกระจกนะครับพอหลังจากลูกค้าใช้ไประยะเวลาแบบเกิน หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปนะครับกาวมันจะร่อนจากขอบกระจกได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวปืนยิงกาวนะครับปืนยิงกาวก็จะเป็นยี่ห้อคอกนะครับก็ นำเข้าก็เป็นตัวของที่ซิก้าใช้เลยนะครับข้อดีของปืนยิงกาวไฟฟ้านะครับเวลายิงกาวมันก็จะได้เป็นเส้นตรงเหมือนที่ยิงออกมาจากโรงงานนะครับดีกว่าใช้ปืนบีบมือนะครับปืนบีบมือเนี่ยเวลาช่างยิงไปบางทีช่างปวดแขนนะครับเส้นกาวก็จะเบี้ยวแล้วก็จะทำให้น้ำรั่วได้ครับ ตัวดูดกระจก นี่ครับก็ใช้ในการในการกระจกนะครับ ก็จะดีกว่าหลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าไปติดตั้งที่เราใช้ช่างเขาใช้มือวางอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตำแหน่งการวางก็จะไม่ตรงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แทงแทงกระจกตอนดึงนะครับ แล้วก็เป็นสลิง เป็นตัวเกียงรองเพื่อไม่ให้ขอบด้านในมีมีแผลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวดึงครับ ดึงกระจกเพื่อที่ตัดกาวตรงนี้ครับ อันแรกตัดออกมาจากตัวรถเดิมนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะครับ อันนี้ช่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังการติดตั้งกระจกนะครับ ในทุกๆที่นะครับ ก็จะมีเทปดึงกระจกไว้นะครับ ก็เทปพวกนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการ ทิ้งไว้ก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าหลังจากติดตั้งเนี่ยลูกค้าสามารถใช้รถได้ปกตินะครับ ถ้าในกรณีที่ใช้กาวของซิก้านะครับ บริษัทซิก้าเคลมไว้ว่าในกรณีที่หลังจากยิงแล้ว สามสิบ นาที กรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้ว รถมีแอร์แบ็กเนี่ยครับ แอร์แบ็กเด้งไปโดนกระจกนะครับ มันจะไม่ทำให้กระจกหลุดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ลูกค้าเปลี่ยนติดฟิล์มหน้าเป็นตัว hikoolceramic นะครับ ซี เอ็ม สองสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิล์มเดิมจะเป็นลามิน่านะครับ อันนี้กรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะนำรถเข้าไปติดตั้งที่ร้านนะครับ ก็ มีบริการติดตั้งด้านนอกนะครับผม แต่สำหรับรถหลาย ๆ รุ่นที่เป็นรุ่นที่มัน ยากๆจริง ๆ อย่างเช่นรถตระกูลรถยุโรปอะไรพวกนี้นะครับ ไปติดตั้งที่ร้านงานจะละเอียดแล้วก็เนียบกว่านี้นะครับผม มาดูถึงของยี่ห้อกระจกนะครับ ยี่ห้อกระจกโลโก้กระจกมันจะอยู่มุมด้านซ้ายของรถนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อกระจกก็จะเป็น เอ จี ซี Automotive นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Toyota นะครับ ส่วนของเราที่เตรียมให้ลูกค้านะครับ ก็นี่ครับเป็นโลโก้ก็คือเป็น เอ จี ซี เหมือนกันครับ ความแตกต่างก็คือไม่มีโลโก้ Toyota นะครับ โลโก้ Toyota ก็จะมีต่อเมื่อลูกค้าเอากระจกที่เราเบิกจากศูนย์มานะครับ พวกนี้จะเป็นลิขสิทธิ์จากศูนย์นะครับ ราคาก็จะขึ้นไปอีกประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ อย่างกระจกหน้ารุ่นนี้ Toyota Revo นะครับ ถ้าเปลี่ยนที่ ที่ศูนย์ของ Toyota ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ดพัน บาทนะครับ จอดรถสามวัน แต่เปลี่ยนกับเราราคาก็จะอยู่ที่ สี่พัน นิดเดียวครับ แล้วก็รวมติดฟิล์มแล้วก็ยังไงก็ไม่ถึง เจ็ดพัน ครับ แล้วก็ใช้เวลาติดตั้งก็ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เสร็จเลย